ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเลี่ยม น้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันจันทร์ ที่ซื้อมาจากร้านสังฆภัณฑ์ วันนี้จะเลี่ยม เป็น ลกแมว ลงทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีลงถ้าใคร อยากรู้ว่าลงแบบไหน เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้ดูนะครับ เริ่มแรกเราก็ ทำแกนก่อนเลยนะครับ เปิดบล็อกทำแกน แล้วก็ใช้ปั๊มฝาหน้าฝาหลังมา เราก็เดินน้ำยาฝาหน้าไว้ก่อนนะครับ พอเราเดินเสร็จแล้ว เราก็จะเดินฝาหลังเลยนะครับ ทำเหมือนปกติเหมือนที่เราเลี่ยมพระทั่วไปนะครับ แล้วก็เอา ชิ้นงานนี้ วางลงไปเลยนะครับ ประกบฝาหลัง ทุกอย่างจะเหมือนการเลี่ยมพระปกติของเราเลยนะครับ แล้วก็เล็งฝาหน้าฝาหลัง ให้มันตรง พอเล็งเสร็จแล้วเราก็จะมาเดินน้ำยากันนะครับ เดินน้ำยา แล้วก็จะใช้ใบมีด เสียบที่ข้างล่างหนึ่งเล่ม แล้วเราก็จะเสียบข้างบนหนึ่งเล่ม แต่ เราไม่เสียบใช้ใบมีดเราจะใช้เข็มแทนนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน เราจะเดิน ปล่อยน้ำมัน อยู่ ตรงจุดนี้จุดข้างล่างนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อที่ที่ พื้นที่น้อยนะครับ จะเสียบใบมีด จะเสียบเข็มไปสองเล่มนะครับ คู่กันอย่างนี้ แล้วก็ใช้ คลิปหนีบไปเลยนะครับ ส่วนข้างบนเราก็เสียบใบมีดธรรมดา ปกติของเรานะครับ เพื่อจะเดินน้ำยา ก็ได้ลักษณะนี้เลยนะครับ ก็ อธิบายง่ายๆคือว่า ใช้เข็มสองเล่มนี้ แทนใบมีดที่เราจะนี้ไว้นะครับ เข็ม เพื่อเดินน้ำยา เพื่อเดินเดินน้ำมันหนึ่งเข็มหนึ่ง อีกเข็มหนึ่ง คือเพื่อ ปล่อยให้ เขาไล่อากาศออกอีกทางเข็มหนึ่งนะครับเวลาเดินน้ำยาแล้วก็จะเดินน้ำยาไปก่อนเลยครับ เดินน้ำยาฝั่งนี้ฝั่งด้านใบมีดให้มันเต็มเลยนะครับ เดินให้เป็นปกติไปเลยนะครับ ดึงมือมีดออก ด้านบน แล้วก็มา ไล่หนีบคลิปแบบ ไล่น้ำยาเขาวิ่งมาหาเข็ม ค่อยๆหนีบไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเข็มมันคนละเบอร์นะเดี๋ยวเอา ออกไปเล่มนึงเลย เดี๋ยวเราค่อยๆเดินน้ำยา แล้วก็หนีบ จุดสำคัญคือว่าอย่าเพิ่งให้ น้ำยาเขาวิ่งชนกันนะครับ จะเห็น ปล่อยทิ้งไว้สักพักให้น้ำยาเขาเซตตัว แล้วเราก็จะมาเริ่มฉีด น้ำมันที่เราใส่ดึงใส่สลิงไว้นะครับ จากขวดนี้นะครับ เราก็จะเอา สลิงนะครับ เสียบเข้าไปที่เข็มเลย อ่ะด้านนี้ครับปลายเข็มด้านนี้ แล้วเราจะค่อยๆปล่อยน้ำยาปล่อยน้ำน้ำมันไปเลยนะครับ ค่อยๆปล่อยไปนะครับ เพราะเข็มเขาที่ผมเอามา ปล่อยน้ำมันนี่จะมีเบอร์เล็กมากครับ พยายามใช้ มือนี่ครับ จับที่เข็มไปด้วย เดี๋ยวเวลาเราปล่อยน้ำมัน แรงเดี๋ยวเขาจะหลุดนะครับ นี่ค่อยปล่อยไป พอเราปล่อยมาถึงปริมาณที่เราต้องการแล้วครับ เอาไซลิ่งออก แต่เข็มอย่าเพิ่งเอาออกนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ สักพักนึง ให้น้ำยา ให้น้ำมันเขาเซ็ตตัวออกจากเข็มก่อนนะครับ ทิ้งไว้สักห้านาทีก็ได้นะครับ เมื่อเราทิ้งไว้ได้สักพักนึง ให้น้ำมันเขาเซ็ตตัวจากเข็มแล้วนะครับ เราก็จะมาเดินน้ำยาให้เต็มที่เราเว้นช่องไว้ แล้วก็เอาน้ำยามาเติมเลยนะครับ ใช้กิ๊บไล่หนีบเลยนะครับผม ขยับกิ๊บเข้ามาแล้วก็ดึงเข็มออกเลยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ปล่อยให้น้ำยาเขา แห้งเลยนะครับ ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ มา ตัดขอบ เจาะห่วง แต่งปกติเหมือนเราเลี่ยมพระทั่วไปเลยนะครับ แต่องค์นี้ ผม จะเลี่ยมจะทำใส่กรอบไม้นะครับ ใน ลักษณะแบบนี้ หาก ท่านใดสนใจ อยากจะดูวิธีทำ ก็ติดตามชมในคลิปหน้าครับ ก่อนอื่นก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ใน การทำคลิปครั้งๆต่อไป เพื่อ จะไม่ไม่ได้พลาด คลิปที่ จะลงครั้งต่อไปนะครับ รอบหน้าจะเป็นจะเอาองค์นี้นะครับ ที่เราเลี่ยมน้ำมันแล้ว จะมาทำ จะมาเลี่ยมใส่กรอบไม้นะครับ เป็น กรอบไม้สัก ในลักษณะแบบนี้นะครับ